อ๋อ นี่มัน ทำไงต่อคะ อ๋อ นี่โอ้โหอบไอน้ำอย่างนี้เลยเหรอคะ นี่เครื่องอบไอน้ำเหรอคะ
ต้องทาที่หน้าผากด้วย
นี่ค่ะเครียดค่ะ
เครียด อ๋อ รอยเครียด ใช่ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเครียดมาก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะโชว์เนี่ยค่ะ
โอ้โห
เชิญ
ว้าวทำไมหน้าดิฉันเป็นอย่างนี้คะเนี่ย สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
นี่ค่ะเจ๊ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ถูกใจก็จะมาเป็น
ช่างทำผมแต่งหน้าค่ะ
อ่า hair stylist นะคะ เดี๋ยววันนี้ถูกใจจะเปิด อันนี้เป็นชุดสำหรับทำผม เนี่ยช่างทำผมก็จะมีผ้ากันเปื้อน ชุดกันเปื้อนอย่างเงี้ยลูก
แม่ค่ะต้องแต่งหน้าก่อนเราเราแล้วลูกค้าก็ต้องแต่งหน้าเหมือนกัน
เอ้าเหรอ แม่ค้าต้องแต่งหน้าก่อนเหรอ อ๋อ แม่ค้าร้านเสริมสวยต้อง อ๋อ คือช่างเสริมสวยเนี่ยต้องแต่งหน้าสวยๆใช่ไหม ไม่งั้นลูกค้าก็จะไม่เข้าร้านใช่ไหมลูก อ่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาแต่งตัวนี้ก่อนนะ ใส่ชุดก่อนนะ เออนั่นแหละอ่ะสอดแขนมา นั่นแหละ สำหรับช่างเสริมสวย อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้
หวี
ย
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะ ไดร์เป่าผมนะนี่ไดร์เป่าผม
นี่เห็นไหม
นี่ อ่า เป็นกระจกเอาไว้ให้ส่องหลังส่องหน้า อ่ะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
สองอันนี้ดีไหมคะเนี่ย
ที่คาดผม
อันนี้เป็นที่คาดผมของ ของ hair stylist ใช่ไหมคะ โอ้ย เดี๋ยวติดผม เดี๋ยวตีนตุ๊กแกติดผมถูกใจ แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เอ้า มันไม่ติดที่ผ้ามันเดินมาติดที่ผม
เจ็บ
เออเอาออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เอาแล้ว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 
ร้านจะเปิดยังเนี่ย อ่ะ
ยังค่ะล่ะ
เอาเจ้าของร้านเต็มตัวด้วยค่ะ
แม่จะแต่งหน้าก่อน
อันนี้คือยังไงเนี่ยต้องแต่งหน้าให้สวยก่อนใช่ไหมถึงจะไปแต่งคนอื่นได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันคนจะไม่มาเข้าร้าน ทาคิ้วนะคะ นี่ ทาคิ้ว แล้วก็ นี่คือ เออ
รอจนเหงื่อเปียกแล้วเนี่ย
ว้าวทำไมเราสวยอ่ะ โอ้สวยอ่ะ
เมื่อไหร่ร้านจะเปิดถูกใจ
เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วค่ะ ร้านเสริมสวยบริการแล้วค่ะ ร้านเสริมสวยบริการแล้วค่ะ
โอ้โหร้านเสริมสวยเปิดแล้วเหรอคะ พอดีเลยค่ะ รู้สึกอยากจะทำผมอะค่ะ อืมทำผมได้ไหมคะ ได้เหรอคะ
เชิญนั่งเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ เออผมทรงอะไรถึงจะเหมาะกับดิฉันคะเนี่ย
ทรง
ตอนนี้ช่างทำอะไรอยู่อะคะ หวีผมอยู่เหรอคะอันนี้เครื่องอะไรอะคะช่าง
อบผมค่ะ
เครื่องอบผมเหรอคะ อุ๊ย ดีจังเลยค่ะ งั้นช่วยอบผมให้หน่อยสิคะ
ค่ะ
อยากอบไอน้ำอยู่พอดีเลยค่ะ รู้สึกพักเนี้ยผมแห้งแตกปลายมาก เดี๋ยวต้องอบไอน้ำหน่อยนะคะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้อะไรคะ ที่ครอบเหรอคะ อ๋อ ต้องครอบผมก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำไมคะ
อบผม
ครอบเสร็จแล้วก็ทำอะไรคะ อ๋อ นี่มันทำไงต่อคะ อ๋อ นี่โอ้โหอบไอน้ำอย่างนี้เลยเหรอคะ นี่เครื่องอบไอน้ำเหรอคะเนี่ย
ให้มันบังหน้าค่ะ
อ๋อ ต้อง มันต้องบังหน้าด้วยเหรอคะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ โหมัน
รอจนกว่ายี่สิบนาที
อ๋อ รอจนกว่าจะยี่สิบนาทีเหรอคะ อืม ช่าง ช่างทำผมคะ
คะ
ทำไมปากช่างทำผมนี่ช่างสวยจังเลยล่ะคะ
อ่าช่างทาสีมาค่ะ
อ๋อ ทาลิปสติกเหรอคะ อยากได้ อยาก อยากแต่งหน้าสวยๆแบบช่างบ้างอะค่ะ ช่างสามารถทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวทำผมเสร็จแล้วแต่งหน้าให้ด้วยนะคะ
ค่ะมันยี่สิบนาทีแล้วค่ะ
อ๋อ ยี่สิบนาทีแล้วเหรอคะ อ๋อ ค่ะ เป้ง อืม อืม ช่างนี่ใช้ลิปแบบไม่กลัวเปลืองเลยนะคะเนี่ย ซื้อมาแพงนะคะ ลิปเนี่ย ไม่แพงรู้ได้ไงคะ สวยไหมคะเนี่ยทาปาก โอ้ อืม สวยมากเลยค่ะ ทาปากแล้วทาอะไรต่อคะ
ช่างจะทำให้เหมือนช่างนะคะ
อ๋อ จะ จะ จะแต่งให้เหมือนช่างเลยเหรอคะ อ๋อค่ะ
คิวค่ะ
อ๋อ ต้องเขียนคิ้วเหรอคะ อืม เอาแบบโก่งๆเหมือนสะพานพระรามแปดเลยนะคะ เอาโค้งๆเลยค่ะ ขอคิ้วหนาหน้าเด็กด้วยนะคะ อืม จะสวยไหมคะเนี่ย ช่าง
เหนื่อยค่ะ
เขียนคิ้วนานจังเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะวันนี้วันนี้ค่ะ
คิ้วสวยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
ไหนคะ โอ้โห คิ้วหนาหน้าเด็กจริงๆด้วยค่ะ
อันนี้คือทำแต่งขนตาด้วยหรือไงคะนั่นน่ะแล้วทำไมมันเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเส้นๆอย่างนั้นล่ะคะ
มันเป็นเทรนด์ค่ะ มันเป็นเทรนด์
อ๋อ
นี่
เขาบอกว่าคิ้วเป็นมงกุฎของหน้าค่ะ
อ๋อเออเป็นมงกุฎจริงๆด้วยนะฮะเนี่ย
อืม ใช่ ก็เลยวาดคิ้วเป็นรูปมงกุฎเลยใช่ไหมคะ มีแฉกๆด้วยใช่ไหม
อืมค่ะ
โอ้ มงกุฎจริงๆด้วยค่ะ คิ้วคือมงกุฎของหน้า
ค่ะ
ค่ะ เขียนอายไลเนอร์นะคะ หรือเอาตามใจช่าง
ตอนเสร็จยังค่ะ
อ๋อตามใจช่างเหรอคะ ร้านนี้ <laughs> ร้านนี้ขอบอกว่าตามใจช่างนะคะ ไม่ตามใจลูกค้า เออ เสร็จไหมคะ โอเคค่ะ
เหลือค่ะส่องกระจกค่ะ
โอ้โห นี่มันกรีดอายไลเนอร์แบบหนาเป็น ถนนลาดยางมะตอยเลยนะคะเนี่ย
ลิง ลูกค้าเหมือนลิงเลยค่ะ
อ้าว
ออกงานแฟนซีเขาต้องทำแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ออกงานแฟนซีเขาต้องทำอย่างนี้เหรอคะ อ๋อ ต้องแต่งแบบเหนือธรรมชาติหน่อยใช่ไหมคะ เราจะเราจะไม่แต่งหน้าเป็นธรรมชาติ แต่เราจะแต่งหน้าให้มันเหนือธรรมชาติไว้ก่อนนะคะ
ลองพื้นอะไรอ่ะ
ช่าง ตบแป้งแรงขนาดนี้เอาไม้หน้าสามมาฟาดหน้ากันเลยดีกว่าเนี่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
อ๋อ ยังอีกเหรอคะ อืม โอ้โห รู้สึกตาโตขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
อันต่อไปก็ใส่น้ำหอมค่ะทาสีค่ะ
อ๋อ อันนี้ทาสี
ทาเหมือนน้ำพังเลยค่ะ นี่ค่ะสวย ต้องใช้ สำหรับปัดแก้มนะคะ ใช้ลิปสติกวงกลม วงกลมแก้ม
อ๋อ
อ๋อเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
คือเราไม่ต้องใช้แป้งก็ได้ใช่ไหมอ๋อไปหลงใช้แป้งตั้งนาน
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ต้องใช้ที่ปัดแก้ม
อ๋อ
ให้ใช้อะไรแทนนะคะ
ลิปสติกค่ะ
ให้ใช้ลิปสติกเหรอคะ จริงเหรอคะ
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
ลูกค้าว่าอย่าเลยนะคะ มันมีที่ปัดแก้มก็ใช้ที่ปัดแก้มเถอะค่ะ
อันนี้คือเทรนเทรนใหม่ใช่ไหม
อืม เสร็จยังอังเสร็จหรือยังคะ นี่ก็ใกล้เวลาจะไปงานแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ผมยังทำไม่เสร็จเลยอะค่ะ
หน้าผากค่ะ
ทำไมคะ
แบบ
อันนี้คืออะไรเป็นลายกราฟิกเหรอคะหรือคืออะไรคะนั่นที่ไม่ต้องทาที่หน้าผากด้วย
ค่ะเครียดค่ะ
เครียดอ๋อรอยเครียด ใช่ค่ะตอนนี้ลูกค้าเครียดมาก คุณเสริมสวยคะคุณทำอะไรกับหน้าฉันคะ
เราก็ต้อง เอาลิปสติกอ่อนๆนะคะ
เอาลิปสติกอ่อนๆมาทำอะไรคะ ทำไมต้องทาตรงจมูกด้วยคะ ทาตรงจมูกทำไมคะ ให้จมูกมันแดงๆใช่ไหมคะดูเหมือนมีเลือดฝาด โอเคค่ะพอแล้วค่ะคุณช่างคะ
ยัง
ดิฉันได้เวลาไปงานแล้วค่ะ
ยังเลยค่ะ ช่วยถือได้ไหมคะ
อ้าว นี่ลูกค้าต้องช่วยถือใช่ไหมคะเอาได้ค่ะอ่ะ อือหือ อือหือ โอ้ยช่างหายละ อย่าดึง เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะโชว์เนี่ยค่ะ
โอ้โห
เชิญ
ว้ายทำไมหน้าดิฉันเป็นอย่างนี้คะเนี่ย โอ๊ย ไปแล้วไปใช้บริการแล้วไปดีกว่า อ่ะไม่ว่าจะไม่ว่าหนูจะอยากเป็นอาชีพอะไรก็ขอให้อาชีพนั้นเป็นอาชีพที่สุจริตนะลูกนะมันเหมือนเหมือนกันนะคะเด็กๆอ่าความฝันของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนอยากเป็นนู่นเป็นนี่เยอะแยะมากมายนะคะก็ขอให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ทำความฝันของตนเองให้เป็นจริงนะคะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ขอให้เป็นเด็กดีแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะคะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะบ๊ายบายค่ะ